ปักหมุดนะคะทักร่วมธุรกิจกับพี่จิ๋มปัญจทรัพย์ได้เลยน้องรุ่งอยู่นครราชสีมานะคะแชร์ลงกลุ่มฝากเบอร์โทรได้เลยค่ะให้คนทักร่วมทำธุรกิจกับน้องรุ่งสิริเพ็ญผู้มากความสามารถและก็พี่แคทฟอร์เคสพี่แคทฟอร์เฟสคุณจะรีบไปถึงไหนเนาะอยู่ที่ขอนแก่นนะคะแล้วก็น้องวีรนุชอยู่ที่อุบลราชธานีนะคะแล้วก็มีใครอีกบ้างเอ่ย โอ้ครูเห็นเยอะคนคนใหม่เยอะแล้วก็ Royal Wisdom ครูเดือนนะคะอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะแต่จริงๆแม่มดออนไลน์เรา ออนไลน์ไปทั่วโลกจริงไหมคะแชร์ไปที่ไหนจังหวัดไหนประเทศไหนทุกคนเห็นเราหมดนะคะ แล้วก็เรื่องที่สำคัญนะคะข้อที่สามครูรีบนะคะครูรีบให้ทุกคนนะ เขาเรียกว่าแม่มดออนไลน์เร็วคือรวยเรารีบทำนะคะรีบสำเร็จเพราะว่าครูนุชยังมีครูนุชนะคะโค้ชนุชแม่มดนุชวีรนุชเนี่ยค่ะยังมีลูกที่ต้องดูแลจริงไหมคะเรารีบรวยรีบสำเร็จนะคะพี่จิ๋มเป็นเจ้าของธุรกิจที่มหาสารคามโอ้โหเป็นนางยี่สิบสี่ สามสิบหกแล้วนะคะวันนี้ค่ะจะได้มีเวลาใช้ชีวิตอิสระนะคะ ไปช่วยเหลือผู้คนนะคะหลายคนเขาอยากมีอาชีพเป็นเจ้าของกิจการจริงไหมคะพี่จิ๋มลงพื้นที่ น้องโรุ่งสิริเพนบอกว่าแชร์แล้วค่ะในขอบคุณมากนะการแชร์คือการให้และการแบ่งปันและก็เป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการสร้างบุญอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะวันนี้ค่ะครูก็ได้โอกาสได้รับโอกาสในการเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่กับบริษัทแม่มดออนไลน์จากการเห็นไลฟ์สดตั้งแต่ท่านประธานมาดามหนิงผู้หญิงยุคใหม่มาไลฟ์แบบทรงพลังแล้วก็เอ๊ะ เอ๊ะสอนฟรีแล้วก็เห็นบอร์ดบริหารหลายท่านออกมาไลฟ์สดนะคะแล้วก็เห็นครูซาร่าไลฟ์สดนะคะแล้วก็ทักถามแล้วก็ได้รับข้อมูลข่าวสารจาก Royal Wisdom ครูเดือนเนี่ยค่ะจากการแชร์ครู Royal Wisdom ครูเดือนอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะ แต่ครูก็สามารถเรียนรู้ซึ่งกันและกันผ่านออนไลน์ได้นะคะเรียนรู้เทคนิคจากห้องห้องเรียนในกลุ่มเรียนรายลับนะคะของบริษัทแม่มดออนไลน์และทุกครั้งที่ครูเติบโตนะคะและสามารถสร้างทีมทั้งในออนไลน์และออฟไลน์ได้จากการข้อนี้ค่ะคำว่าทรงพลังจริงไหมคะเรียนออนไลน์เรียนออนไลน์ฟรีค่ะมีเครื่องมือครบเนี่ยค่ะ Royal Wisdom ครูเดือนมาการันตีนะคะวันนี้ทุกคน อยู่ในไลน์นี้ล้วนแล้วแต่เรียนออนไลน์ฟรีๆแต่ทุกครั้งที่คุณนะคะ ได้รับพลังงานคุณรู้ไหมคะคำว่าทรงพลังเกี่ยวกับการไลฟ์สดของแม่มดออนไลน์คุณจะเห็นว่าไลฟ์สดแบบไฟลุก ไฟลุกมากๆบอร์ดบริหารทุกๆท่านนะคะเวลาไลฟ์สดค่ะทรงพลังมากๆหรือใครไปติดตามแม่มดออนไลน์อย่าง Royal Wisdom ครูเดือนนะเวลาไลฟ์ทุกครั้งนะแฟนคลับ คนใหม่ๆเข้ามาเยอะมากๆเพราะคำว่าชัดเจนทรงพลังและก็ตรงประเด็นจริงไหมคะครูเดือนเทรนการตลาดฟรีเข้มข้นทุกวันนี้ค่ะครูพี่แคทบอกแชร์ทั่วโลกเนี่ยเวลาเรียนในกลุ่มเรียนรายรับนะครูพี่แคทเนี่ย เขาเรียกว่าสอนแบบชัดเจนตรงประเด็นของครู ทีมงานครูกระแตนะครูเดือนครูกระแตครูพี่แคทเนี่ยเป็นสายไลฟ์ที่แบบชัดเจนตรงประเด็นแล้วก็ทรงพลังครูจึงบอกว่าวันนี้เราจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกได้ค่ะมันไม่ใช่แบบว่าอ่อนแอปวกเปียกจริงไหมคะ ทุกอย่างจะเป็นเรื่องของพลังงานความทรงพลังค่ะ มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งค่ะที่ทำไมวันนี้แม่มดออนไลน์จึงสร้างธุรกิจแล้วก็มีทีมงานมากมายเพราะแม่มดออนไลน์มีสามสิ่งนี้ค่ะครูกระแตก็มีสามสิ่งนี้ทีมงานของครูกระแตก็มีสามสิ่งนี้ค่ะเราชัดเจนฉะนั้นค่ะสวัสดีค่ะคุณสามารถแหวนเพชรนะคะคนใหม่เยอะมากๆเข้ามานะคะเจออะไรนี่คุณแชร์ออกไปเลยค่ะเพราะครูเชื่อว่าหลายคนต้องการความชัดเจนและก็ตรงประเด็นและก็ทรงพลังค่ะคุณจะสามารถสร้าง